เอาเด้อพี่น้องสิเอานี่ให้เบิ่งพี่น้อง มาเดินทางมาพระธาตุน้อยนะครับ อ่า มาวัดเก่านะครับ อยู่แถวพี่พวนพี่น้อง มาพ้อต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ก็แปลกนะพี่น้อง ถ้าปกติถ้าเป็นเครือไม้แล้ว ต้อง พันเกี่ยวกับต้นไม้อื่นนะครับ เบิ่งนะครับ เด้อ เป็นลันเป็นลันเป็นลันไปครับ เบิ่ง เนี่ยครับ เบิ่งเอา พุ่นเด้อพี่น้องขึ้นสูงไปเลย บ่แม่นบ่แม่นธรรมดาครับบ่แม่นธรรมดา ครับ เป็นลันเป็นลันเป็นป่องนะครับ เป็นลันเป็นลันเป็นป่อง อันนี้ก็เป็นหม่องนั่งได้พุ่นละ ก็จักว่าเป็นต้นหยังนะครับบ่ฮู้คือกัน อันนี้อยู่ พระธาตุน้อยนะครับ อันนี้คือเป็นโบสถ์ โบสถ์มหา